วัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Pipat Wongwiwat นพดลไกรฤกษ์นะครับและคนกลางนะครับ
โจ้ดอกจิกนะคำประมงครับ
ตบมือครับตบมือต้อนรับ
ขอบคุณคร
โจ้ดอกัจิกครับวันนี้
บขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็มีโอกาสดีนะครับหลอกให้พี่เติ้งเข้าไปในเมืองไป ดูเรื่องราคาวัสดุ ผมกับ แล้วก็อาจารย์จักรให้แปลภาษาอังกฤษอยู่นะครับที่ กระต๊อบพระอินทร์ผมกับนพดลนะครับเราก็มาเยี่ยมน้องชายนะครับ ก็ ใจผูกพันก็ต้องมาเยี่ยมเยียนกันเมื่อกี้โทรมาเช็คแล้วนะครับว่ากลัวจะรบกวนพักผ่อนหรือเปล่านะครับก็ ปรากฏว่าเกินคาดครับ
รออยู่ครับ
เตรียมตัวเตรียมตัวรออยู่ตั้งแต่เช้าแล้วครับ แล้วก็ วันนี้ก็จะมาร้องเพลงนะครับ เพลงสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเพลงรักน้องนะครับเป็นเพลงที่พวกเราเพิ่งได้เคยได้ฟังวันที่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมานี่เองนะครับจริงๆเป็นเพลงที่ดังมากของ มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับเป็นเพลงที่มีความหมายมาก แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาร้องด้วยกันนะครับ วันนี้ขอเทียบชั้นครูหน่อย แต่ว่าเซอร์ไพรส์ก็คือน้องโจ้เนี่ยเขา เตรียม เพลงไว้ให้พวกเรานะครับ สองเพลงนะครับ เอาเพลงแรกก่อนเพลงแรกเนี่ยเป็นเพลงที่ ผมส่งเนื้อของหมู่บ้านพลัมนะครับเพลงเพลงใหม่เลยร้องสด รายการนี้รายการแรกนะครับเพลง
สดสดเลย
ณตรงนี้ที่ใจฉันสุขนะครับแต่งโดย ท่านติช นัทฮันนะครับที่เพิ่งละสังขารไปนะครับเป็นพระที่ได้รับรางวัลโนเบลนะครับชาวเวียดนาม ในสาขาสันติภาพนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการบ้านที่ให้ไว้นะครับกับกีตาร์ตัวเท่เลยนะครับวันนี้น้องโจ้จะเล่นนะครับณตรงนี้ที่ใจฉันสุขนะครับเดี๋ยวเราร้องคลอกัน ครับเชิญครับ
นะ
ณตรงนี้ที่ใจฉันสุข
ตรงนี้ ที่ สุขเมื่อปล่อยวาง
วางความกังวล
ไม่ไปที่ไหน ไม่ทำเรื่องใด เราจึงไม่ ต้องรีบเร่งณตรงนี้ ที่ใจฉันสุข สุขเมื่อปล่อยวางความกังวล จะไปที่ไหน จะทำเรื่องใด แต่เราก็ไม่ ต้องรีบเร่ง ณตรงนี้ ที่ใจฉันสุข สุขเมื่อปล่อยวางความกังวล ไม่ไปที่ไหน ไม่ทำเรื่องใด แต่เราก็ไม่ ต้อง รี ณตรงนี้ ที่ใจฉันสุข สุขเมื่อปล่อยวางความกังวล จะไปที่ไหน จะทำเรื่องใด แต่เราก็ไม่ ต้องรี ณตรงนี้ ที่ใจ ฉันสุข
เพลงนี้ น้องโจ้ร้องได้ไพเราะมากนะครับเป็นเพลงที่ผมชอบมากๆแล้วก็เพลงนี้ที่วัดคำมงยังไม่เคยร้องนะครับเพลงนี้
ยังครับยัง
ก็ หลายๆอย่างนะครับจากที่ได้มากับเพื่อนๆเมื่อวันที่สิบห้ามีนาคมเนี่ยก็เห็นนะครับ ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับเหมาะกับเพลงนี้จริงๆแล้วก็ ที่หลวงตาประพลพัฒน์จิรธรรมโมนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดคำมงก็ได้สอนพวกเรานะครับให้อยู่กับปัจจุบัน แล้วมักมีคนถามน้องโจ้ว่า ความสุขอยู่ที่ไหน แล้วเมื่อไหร่มันจะมาถึงนะครับเพลงนี้คือคำตอบแล้วนะครับว่า ความสุขอยู่ตรงนี้ครับ
อยู่ที่ใจเรานี่แหละครับ
อยู่ที่ใจเราเนี่ยครับ is here and now คือต้นฉบับภาษาอังกฤษก็คืออยู่ที่นี่ อยู่ตรงนี้ อยู่เวลานี้เลยนะครับ ถ้าใจเราทุกข์ มันก็ไม่มีความสุขเราก็ต้องอยู่กับปัจจุบันขณะถูกไหมครับ
ครับ
ก็เป็นเพลงที่ต้องบอกว่าขอบคุณนะครับน้องโจ้ร้องให้แล้วก็หวังใจนะครับว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงที่ดังอีกเพลงหนึ่งนะครับสำหรับ ชีวิตของทุกท่านนะครับของผู้ป่วย ที่จะมาติดตามนะครับคงเป็นกำลังใจให้ทุกท่านแล้วก็เมื่อเราอยู่กับปัจจุบัน ชีวิตเราก็จะมีความสุขทันทีนะครับไม่ต้องไปไขว่คว้าที่ไหนนะครับ ทีนี้เพลงที่สองเนี่ยเป็นเซอร์ไพรส์นะครับผมเพิ่งทราบนะครับเมื่อกี้เหมือนกันว่าน้องโจ้เขาได้เตรียมเพลงเพลงนี้ไว้นะครับไม่ได้ให้พี่ตึงไม่ได้ให้พี่อู๊ดนะครับให้กับพี่ๆนะครับทุกคนที่ได้มาที่นี่มารู้จักน้องโจ้ แฟนนะครับที่ติดตามคลิปของน้องโจ้ในช่วงเวลาสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็คงจะได้รับเพลงนี้นะครับเป็น สิ่งที่มาจากหัวใจนะครับแล้วก็กับพี่ๆนะครับที่จะมากันอีกตั้งแต่หลังสิบห้าก็จะมีพี่เปียก นะครับพี่เหน่งพี่เอ่อพี่ตระกูล แล้วก็จะมีหลายๆพี่แล้วก็ ก็จะมีหลวงพี่นะครับหลวงพี่ก็เป็นรุ่นน้องพระอาจารย์นะครับเจ้าวาดวัดภูเขาทองนะครับท่านก็จะมาที่นี่วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับเราคงจะมีกิจกรรมสนุกๆแล้วก็ช่วงนั้นพี่ตึงก็จะมาฉลองวันเกิดที่นี่นะครับวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับก็ เดี๋ยวพี่กลับไปพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่จะบินมานะครับมามาอยู่กับพวกเรานะครับแล้วก็มาช่วยหลวงตานะครับช่วยคุมงานก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามความต้องการของหลวงตา ก็จะเป็นเพลงที่น้องโจ้นะครับจะมอบให้ทุกคนนะครับ ก็เป็นเพลง ที่จะเซอร์ไพรส์เราวันนี้นะครับ เสียงโอเคไหมพี่ ก็เป็นเพลง ของคุณสุบุญเลี้ยงนะครับ
จากเพื่อนถึงเพื่อนครับ
เพลงนี้ชื่อ จาก เพื่อนถึงเพื่อนนะครับ เดี๋ยวนะฮะผมขอดูนิดนึง เอ่อ โอเคปิดเลยได้ยินชัดนะครับ ครับก็ตั้งตั้งตาคอยครับเพลงนี้เดี๋ยวร้องด้วยกันเลยครับ เชิญครับ คุณนพดลช่วยร้องนะครับ ท่านผู้ชมร้องตามด้วยนะครับ
จะรู้เท่ากัน
นานแสนนาน กว่าจะมาเป็นเพื่อนกันต้องใช้เวลาเนิ่นนาน อยู่กันมานานแสนนาน จากกันไปไกลแสนไกลจดจำไว้ ยังไม่ลืม
บน
เส้นทางยาวไกล
ร่วมฝ่าฟันไว้ ก้าวไปด้วยกัน ยัง
วันนั้นยังจำ
เคยร่วมกันทำด้วยความมั่นใจ สุขแล้วก็เคยร่วมเสพ เจ็บแล้วก็เคยร่วมเจ็บจดจำไว้ ถึงวันเก่าๆ วัน
ที่จำต้องจาก
ต้องจากกันไกล จากใจ
ยึดมั่น คืนและวันเดือนผ่าน
ไม่อาจเรียกวัน เก่าเหมือน
หวนได้
แต่ใจเรายัง
ยังมั่นคง ฝากทรงจำถึงเพื่อนจดจำไว้ เพื่อนยังไม่ลืม
จดจำไว้ ถึงวันเก่า จดจำไว้ จากเพื่อน
ถึงเพื่อน
ซี เอ แบน ซี เอ แบน
เสียแบนนะครับ ก็เพลงแรกนะครับเพลงแรกเพลงที่ให้การบ้านไว้นะครับณตรงนี้ที่ใจชั้นสุขนะครับเพลงของหมู่บ้านพลัมนะครับของท่านติชงัดฮัน หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็คือ happiness is here and now นะครับความสุขอยู่ที่นี่ ความสุขนะครับอยู่กับเราตอนนี้เลยนะครับอยู่ที่ใจของเราเหมือนที่หลวงตาพูดไว้นะครับ stay in the present moment นะครับอยู่กับปัจจุบันอดีตผ่านไปแล้วนะครับ ก็เป็นบทเรียนอนาคตยังมาไม่ถึงนะครับก็ เราก็กะเกณฑ์อะไรไม่ได้นะครับ
รายการอาโลคยาซองฮิต
อะโรคยาซองฮิตเพลงนี้เป็นเพลงที่สามนะครับเพลงที่สามเป็นเพลงของ มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับเป็นเพลงที่มีชื่อเสียงมากนะครับแต่ลุงสองคนเนี่ยเพิ่งเคยได้ยินเมื่อวันที่สิบห้านี่เอง แล้วก็เราก็ชอบมากๆกลับถึงกรุงเทพนะครับหัดร้องเลย เดี๋ยววันนี้ได้รับเกียรตินะครับได้ร้องกับ เมื่อเช้าหลวงตาว่าไงนะช่วงนี้งานชุกนะ
งานชุกครับ
งานชุกงานชุก
ช่วงนี้งานชุกช่วงนี้งานชุก
พรุ่งนี้อีเวนต์เยอะครับ
ดาราเลยดารา
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ผู้ที่ติดตามนะครับติดตามชมไลฟ์สดตอนนี้นะครับมาฟังเพลงรักน้อง แต่ว่า เรา ไม่เคยได้ยินนะครับ เราจะร้องสามคนแล้วอยากจะเชิญนะครับ
อ่า
คุณหมอโอ๊ตมานะครับเสียง
ต้องมีครับต้องมีต้องมี
เพราะมากเลยนะครับน้องทรายขอเก้าอี้หน่อยครับ มาเลยครับ
เจ้าของเสียง
เขาสองเสียงตัวจริงนะครับอยู่
เจ้าของเสียงครับเจ้าของเสียง
อาโลคยาอาโลคยาซองฮิต
ข้างหลัง เดี๋ยวรบกวน หมอเบียร์ช่วยปรับหมุนซ้ายขวาให้พี่หน่อยให้ให้คลุมนักร้องสาวกิติมศักดิ์นะครับแล้วเสือแล้วเสือเกี่ยวตรงไหนครับ cover สามคนไหมครับสี่คนไหมฮะ
แล้วนี่อะไรเนี่ย
ล้นล้นจอไหมฮะ
แล้วนี่อะไรพอดีเลยครับพี่
พอดีเลยนะครับ
นักร้องนำอ่ะนักร้องนำอ่ะ
อ๋ออันนี้อันนี้ช่วงเข้าท่อนฮุก
นักร้องนำ ครับ
ตามเป็นตากล้องนะ เสียงหวาน แต่เพราะ
เจ้านกน้อยล่องลอยโผ บิน จากแผ่นดินทะเลสายคราม ความเหงาเอ่ยมาคอยเหยียบย่ำให้ทรมาน ฝ่าลมแรงด้วยแรงท้าทาย สู่จุดหมายที่ไกลลิบตา เพียงพบเธอทุกวันเห็นหน้า อิ่มเอิบดวงมัน ดอกไม้ แย้มปลี บานแล้วในใจฉัน จงหอมชั่วนิรันดร์ มีรอยร่วงผ่านจากใจเราพอ จงมอบความรัก ด้วยความภักดี มอบชีวิตให้เธอคุ้มครอง ความหวังดี จงมาปกป้อง ทั้งตื่นและฝัน ดอกไม้ แย้มปลี บานแล้วในใจฉัน จงหอมชั่วนิรันดร์ มีรอยร่วงผ่านจากใจเราพอ จงมอบความรัก ด้วยใจภักดี มอบชีวิตให้เธอคุ้มครอง ความหวังดี จงมาปกป้อง ทั้งตื่นและฝัน ความหวังดี จงมาปกป้อง ทั้งตื่นและฝัน
โอ้โหเป็นเพลง เป็นเพลงรักน้องที่ไพเราะที่สุดนะครับตั้งแต่เคยร้องมานะจริงไหมคุณนพดล
เพราะมากครับ
แล้วเดี๋ยวเพลงนี้เดี๋ยวจะไปโพสต์ในอีกแพลตฟอร์มหนึ่งครับ Web Talk ก็เป็นเพื่อนชาวต่างประเทศนะครับเดี๋ยวเราจะ ปั้น ดาราไม่ทราบถ้าเป็นระดับโลกเนี่ยเราจะเดินทางเราจะจัดเวลายังไงครับน้องโจ
ก็อันนี้ต้องต้องถามผู้จัดการส่วนตัวผมก่อนนะครับ
อ๋อนะครับ
อ๋อ
ผู้จัดการส่วนตัวใครครับอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ก็ตอนนี้มีมีสองมีสองคนนะครับมีมีหลวงตากับหมอโอ๊ตนะครับ
ที่สุดไม่ใช่
หมอโอ๊ตอ้าว
อ๋อ โอ๊ต
แล้วหายหายไปไหนคนนึง
อีกคนหนึ่งอันนั้นแผนกเสื้อผ้าครับ
costume costume
โต
costume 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 นะครับ
ผ้า
โอเคครับ
เก่งครบถ้วนครบถ้วน
เดี๋ยววันนี้กี่โมงนะครับหมอโอ๊ตวันนี้กี่โมงที่เราจะมาสร้างความสำราญกัน
เอ่อเอ่อกี่โมงดีพี่นาย ทุ่มครึ่งโอติดโอติดไลฟ์
เอาดึกๆนะครับ
อ๋อวันนี้วันเสาร์ไลฟ์สด
วันนี้วันเสาร์นะครับวันนี้วันเสาร์มีรายการนะครับของเอ่อ
คลื่น
Asian Asian Wisdom นะครับ วันนี้ก็จะมี
ห้าโมงไหม
อ่าห้าโมงไง
ครับ
ห้าโมง
ครับ
อ่าเดี๋ยวลมตกสบายสบาย
ก็เดี๋ยวจะมีนักร้องนักร้องนำจากพระรามเก้านะครับแล้วก็มีโจ้ดอกจิกณ
พระรามเก้าพระรามเก้าจากไหน
คำประมงนะครับ
ค่ะ
จากราชบุรี
จากราชบุรีนะครับ
มีสองท่านด้วยนะจากราชบุรี
แต่นักร้องคนนี้สงสัยถ้าจะมาร้องจะเมานะเพราะว่าเป็นน้องเบียร์ไง <laughs> แล้วก็สำหรับผมนะครับก็พี่ตึงโพดำนะครับหน้าปากน้ำนะครับเดี๋ยวมาสนุกกันนะครับนะครับ ตอนนี้ พอดีได้ยินเสียงไก่ร้องเพิ่งตื่น <laughs> เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันเย็นนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ